Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ตลาดก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเนาะโดยเฉพาะในส่วนของตัวเจ้าเหรียญ F ที่จู่ๆเนาะก็ขยับกันขึ้นมานะบวกถึง 81% เลยนะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ยก็ทรงนะครับอยู่แบบดีมากเลยนะครับจอประมาณสัก 68,000 ประมาณนี้นะไล่ๆนะครับไปจาก 69,000 จะลงมาจะขึ้นคือแบบกำลังเลียดๆเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่วัดใจพอสมควรนะแล้วก็นะครับในขณะที่มีข่าวดี Bitcoin จอที่กำลังจะขึ้นไป 70,000 จะไปทำ all time high อะไรแบบนี้นะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราเสพข่าวดีๆมาแล้วครับ Bitcoin กำลังทรงสวยเลยล่าสุดนะครับทางการจีนเนาะทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนาะก็ได้สั่งกองทัพนะเตรียมทำสงครามเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แหม Bitcoin กำลังจะไปดีอยู่แล้วเชียวนะก็มีข่าวแบบนี้ออกมาซะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ครับว่าหลายๆประเทศเนาะเราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันไม่ค่อยสงบแล้วมันก็ไม่ค่อยจะดีนะเอาแค่นะทางฝั่งอิสราเอลเนาะเอาแค่ทางฝั่งอิหร่านเนี่ยก็พออยู่แล้วเนาะสำหรับเจ้าเหรียญของ Bitcoin ที่มันกำลังจะขึ้นไปเนาะแต่นั่นแหละครับอย่างที่แบล็คร็อกกล่าวบอกครับว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงเนาะไม่ว่าตลาดโลกจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้ว Bitcoin มันจะกลับมาได้และมันก็จะกลับมาแรงด้วยนะและที่สำคัญนะทุกครั้งที่มันกลับมาเนาะหลายๆคนเขาก็บอกว่าอย่างอัลเตอร์เฮนเนี่ยเขาบอกว่าสงครามนี่แหละจะเป็นผลดีนะครับทำให้ราคา Bitcoin มันเพิ่มขึ้นแล้วไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับปกติแล้วนะครับราคา Bitcoin มันจะขึ้นตามทองคำถูกไหมตอนนี้สงครามกำลังจะเกิดขึ้นเนาะราคาทองคำเนี่ยก็ได้แตะสูงสุดตลอดกาลเป็นครั้งใหม่แล้วนะก็คือ 2,736 ดอลลาร์ต่อออนนะครับปกติแล้วเนี่ยเราบอกว่าทันทีที่นะทองคำขึ้นไป all time high ปุ๊บมันกลับลงมาปุ๊บคราวต่อไปนะจะเป็นของตัว Bitcoin ถูกไหมหลายครั้งก่อนหน้านี้นะครับเราเฝ้าดูทองคำมัน all time high แล้วคิดว่าจบแล้วก็ยังมีทอ all time high ใน all time high อีกพอคิดว่าโอเคแหละขอสักเดือนนึงนะทองคำลงมาสุดท้ายแล้วมันน่าจะเป็น all time high สุดท้ายแล้วแหละแต่สุดท้ายมันก็ยังเป็น all time high อีกใน all time high อีกขึ้นไปเรื่อยๆคือยังไม่รู้เลยครับว่าไอ all time high 2,736 ดอลลาร์เนี่ยมันคือสุดแล้วหรือยังแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุดแล้ววันไหนวันหนึ่งเนี่ยมันขึ้นไปมากกว่านี้แล้วจุดนั้นอย่างเช่น 3,000 หรือ 3,500 หรือมากกว่านั้นอันนี้เราไม่รู้ถูกไหมแล้วจุดนั้นอ่ะมันคือจุดที่เป็น all time high แบบจริงๆจะสลับกลับมาเป็นในส่วนของตัว Bitcoin ถึงตาของ Bitcoin บ้างโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับว่า bull run ครั้งนี้ Bitcoin เนี่ยจะไปแตะเท่าไหร่เนาะเขาบอกว่า 200,000 หรือแสนนี่อาจที่จะได้เห็นนะอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยเนาะช่วงที่ Bitcoin กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อนะว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงเนาะทางการจีนกำลังอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาฝั่งเศรษฐกิจเนาะอเมริกากำลังจะเลือกตั้งนะจีนก็มาทำแบบนี้นะครับก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะพอดีเลย เหมือนทุกอย่างมันกำลังประเดประดังเข้ามาเนาะและเข้าดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกราฟเนาะหนี้เสียที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ สูงกว่าช่วงวิกฤตการเงินในปี 2008 ประมาณ 7 เท่านะอันนี้คือเพื่อนๆดูได้จากกราฟทางด้านขวาเลยนะครับ จะเห็นเลยครับว่าสูงมากๆ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าสิ่งที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตทำเนาะอาจจะถูกต้องก็ได้ค่ะจะมองออกแล้วอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าอนาคตนะครับ อย่างที่แลรี่ฟริงนะครับ อย่างที่คุณปู่วอร์เรนพูด หรือว่านะครับอย่างที่เขาคาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยคนเนี่ยเริ่มที่จะเริ่มไม่ไว้ใจดอลลาร์แล้ว คนเริ่มที่จะเก็บเงินในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าอาจจะหันมาถือ Bitcoin หรืออย่างที่พี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์หรือว่า BlackRock เขาพูดว่าให้นะครับมี Bitcoin ติดพอร์ตไว้ประมาณสัก 2-4%ในพอร์ต เพื่อที่จะป้องกันนะสภาวะในส่วนของตัวเงินเฟ้อเงินไม่มีมูลค่า หรือว่าวิกฤตอะไรต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นเนาะก็มี Bitcoin นี่แหละเป็นตัวช่วยค้ำและถ้าเกิดว่าหนี้เสียแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็น่าที่จะมีมาตรการอะไรออกมาจากทางเฟดหรือเปล่านะที่จะเข้ามาจัดการเนาะแต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดซัดตอนนี้เดี๋ยวนี้นะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะกว่าคนจะเปลี่ยนถ่ายกว่าที่คนจะเริ่มไม่มีความมั่นใจในส่วนตัวเงินดอลลาร์แล้วก็หันกลับมาใช้คริปโตก็ถือว่าเป็นข่าวดีในฝั่งของคริปโตเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวไม่ดีในฝั่งของอเมริกาแต่นั่นนะครับเขามีมาตรการมาแก้ไขอยู่แล้วอาจที่จะแก้ไขได้แบบเร็วๆเลยด้วยซ้ำนะ ช่วงนี้นะครับ stable coin มาแรงเนาะหันไปทางไหนก็มีแต่ stable coin นะครับก็มีแต่ตัว DeFi เนาะแล้วก็นึกถึงคำพูดของพี่ตีซีซีเนาะอ่ะตอนนี้นะครับประธานเฟดเนาะชี้ว่า stable coin เนี่ยอาจที่จะสร้างประโยชน์มหาศาลต่อระบบการเงินโลกก็ได้ สิ่งนี้ครับก็นำพามาซึ่ง XRP มี stable coin เนาะ BlackRock นะครับก็นำมาซึ่ง Coinbase นะนำมาซึ่งหลาย ๆ เจ้าเลยนะรวมถึงล่าสุดนะในส่วนของตัวธนาคารไทยพาณิชย์ของไทยเราเองเนี่ยก็ได้มีนะครับอาจที่จะนำมาใช้นะแต่ว่าก็ได้มีการประกาศข่าวออกมาจากต่างประเทศเนาะแต่ว่าทาง SCB เนี่ยยังไม่ได้แบบชี้แจงยังไม่ได้แถลงข่าวนะก็เดี๋ยวน่าจะมีนะซึ่งนะครับเขาก็บอกว่า stable coin เนี่ยมันมีข้อดีนะ มันสามารถนะลดความจำเป็นของตัวกลางในการชำระเงิน แล้วก็ลดต้นทุนในการชำระเงินได้ทั่วโลกเนาะเพราะว่าทุกคนก็มี wallet มีอะไรอยู่นี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลดตัวกลางไม่ต้องไปผ่านธนาคาร ไม่ต้องไปอะไรที่มันเป็นตัวกลาง คือแบบไม่ต้องผ่านตรงนั้น ก็สามารถประหยัดค่าธรรมเนียม ประหยัดในส่วนของตัวเวลาแล้วก็แบบสะดวกสบายมากขึ้นเนาะและที่สำคัญนะมันก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยเลยนะ เพราะว่าตัว stable coin เนี่ยปกติมันก็ peg อยู่กับดอลลาร์ peg ก็อยู่กับแล้วแต่สกุลเงินว่าจะ peg กับตัวไหนถูกไหมอ่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช้ stable coin หรือว่าใช้ stable coin มันจะมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงใช้เงินธรรมดาเนี่ยบางทีเราโอนผิดโอนถูกหรือว่าโดนแฮกบัญชีอะไรเงี้ยมันก็มีกรณีนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าในส่วนของตัว stable coin เนี่ยมันมีในส่วนของตัวบล็อกเชนเนาะสืบได้ตามได้อะไรเงี้ยนะ เพราะว่านะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะบอกว่า stablecoin มันมีประโยชน์เนาะแต่เขาก็ยังบอกอีกว่าคือมันก็ไม่ได้ปลอดภัยนะก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าต่อให้เป็นเงินสดเลยอะไรเงี้ยเราก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ในการโอนผิดโดนแฮกอะไรบัญชีอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะซึ่งเขาก็ยังกล่าวตบท้ายด้วยว่าถ้าเกิดว่านะสามารถที่จะสร้างกรอบความปลอดภัยในการดำเนินธุรกรรมอะไรต่างๆได้นะก็จะนำพามาซึ่งในส่วนของตัวการที่จะไม่ถูกเอาไปใช้ในด้านที่มันผิดกฎหมายแต่ปกติแล้วเงินมันก็ยากเหมือนกันนะว่าแบบถือเงินสดไว้ใครจะเอาไปใช้อะไรเนี่ยบางทีมันก็ตรวจสอบยากเหมือนกับตัว stablecoin เหมือนกันนั่นแหละนะครับบางทีก็หลายๆคนน่าได้เงิน 1,000 เหมือนกันบางคนก็อาจที่จะเอาไปใช้ซื้อข้าวของบางคนก็อาจที่จะไปลงการพนันบางคนอาจจะไปเล่นหวยบางคนอาจที่จะไปโอ้สารพัดสารเพเนาะมันคือเงินเหมือนกันอันตัวนี้เราก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ของเขานะแต่ว่ามันก็สามารถจำกัดได้เนาะเพราะว่าบางทีบางครั้งในเว็บไซต์เนี้ยก็อาจที่ทำการบล็อกนะครับห้ามจับจ่ายใช้สอยในส่วนของตัวของผิดกฎหมายอย่างเช่นนะครับในส่วนของตัว Agoda หรือว่าในส่วนของตัว Alibaba หรือว่าในส่วนของตัว Amazon เนาะที่สามารถที่จะบล็อกเข้าถึงหรือไม่เข้าถึงสินค้าประเภทใดประเภทหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ถูกไหมทีนี้นะครับเราก็มาดูในข่าวของตัวเจ้า Doge บ้างนะเพราะว่าตอนนี้นักวิเคราะห์เขาชี้ว่า Dogecoin เนี่ยอาจพุ่งแรงถึง 600% ในรอบการขาขึ้นรอบนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนะครับหรือว่าวันก่อนประมาณวันที่ 19แหละขึ้นมาเกือบ 5 บาทนะประมาณสัก4 บาท 80 4 บาท 90 ประมาณนั้นนะก็ถือว่าแรงมากเลยนะเพราะว่าในส่วนของตัวเหรียญหมานะกำลังแบบมาเลยเหรียญมีอะไรพวกหมาพวกแมวเนาะที่ในส่วนของตัว Binance เนาะที่เขาเนี่ยสามารถทะลุนะครับ ปริมาณการซื้อการขายเป็นแบบหลักพันพันล้านในรอบเนี่ยที่แบบผ่านตลาดหมีมานะ ซึ่งนะครับนักวิเคราะห์เขาบอกว่ากราฟที่เขาให้ดูเนี่ยมาจะทำให้ราคาของ Dogecoin เนี่ยมันพุ่งไปถึงประมาณสัก1ดอลลาร์เนาะถ้าเกิดว่าตลาดกระทิงรอบนี้มันมาแบบทรงดีๆนะครับและเขาก็ยังกล่าวว่า Dogecoin มีเวลาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ในการเคลื่อนไหวนะมิฉะนั้นน่ะเขาก็จะขายมันทิ้งนะเพราะว่าตอนนี้ทรงของมันน่ะของ Dogecoin นะคือมันให้มากๆเลยพร้อมที่จะขึ้นนะถ้าเกิดว่าทรงให้สวยขนาดนี้แล้วนะอ่อยขนาดนี้แล้วนะยังไม่ขึ้นอีกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วสำหรับเจ้า Dogecoin เนาะแต่ว่านะเขาก็บวกไปแล้วเนาะประมาณสักเกือบ5บาทนะแต่ว่าหลังจากนี้มันจะบวกไปอีกประมาณสัก 624% เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรถ้าเขาบอกว่าตลาดกระทิงมันมาดีๆ Bitcoin มันไปแรงๆอะไรแบบนี้นะก็ตอนนั้นนะครับไม่ใช่แค่ Dogecoin หรอกน่าจะมีหลายๆเหรียญนี่แหละนะที่ขยับตามกันขึ้นไปแบบเป็นพรวนเนาะ ทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Bitcoin กันบ้างนะเขาบอกว่านะครับนักลงทุนเตรียมพอร์ตแตก 30,000 ล้านดอลลาร์นะหาก Bitcoin เนี่ยพุ่งทะลุประมาณสัก 72,462 ดอลลาร์นะครับสิ่งนี้ครับก็มาจากในส่วนของตัว Heat Map เนาะที่จริงแล้วครับ Heat Map ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอาจที่จะไม่ครบนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูแบบจริงๆเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่า เวลาที่ มีอะไรที่มันเข้มข้นเกินไปเนาะ Bitcoin มันก็จะลงมานะครับสมมุติว่าแทง short มีมากนะมันก็จะลงมากว่าเนาะแล้วก็จะมีการพอร์ตแตกกันเราจะได้เห็นข่าวอยู่บ่อยๆ ถ้าเกิดว่าแทง long นะครับมันมีมากมันก็จะขึ้นแบบลงขึ้นไปกวาดพวกนั้นให้พอร์ตแตกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ย ทั้งบนนะครับทั้งล่างทั้ง short ทั้ง long เนี่ยมีปริมาณความเข้มข้นที่เท่ากันเลยนะครับซึ่งอาจจะหมายความว่าจะมีความผันผวนช่วงนี้เล็กๆน้อยๆในการแบบอาจจะขึ้นไปกินข้างบนแล้วก็ลงมากินข้างล่างด้วยอะไรแบบนี้นะหลังจากนั้นถึงค่อยจะขยับขึ้นไปเพื่อที่จะปรับสมดุลเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปกินข้างบนแล้วไปต่อเลยเนี่ยมันจะหนักหน่วงในส่วนของตัวกระดานข้างล่างเกินไปเนาะก็ต้องมีการกวาดอะไรกันสักนิดสักหน่อย แต่นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าเหมือนกับทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเข้มข้นเกินไปมันก็ต้องขยับขึ้นไปเนาะหมายความว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin มันยังทำรูปแบบเดิมคือไปกวาดบัญชีเหล่านั้นก่อนเนี่ยก็เป้าหมายต่อไปของ Bitcoin รอบนี้ก็คือ 72,462 ดอลลาร์นั่นเองครับ ก็ตอนนี้ Bitcoin อาจจะขึ้นไปนะครับพร้อมที่จะทำให้คนเนี่ยล้างพอร์ตแล้วหรือเปล่าเนื่องจากว่านะครับอย่างเช่นเคยเลยก็คือหุ้นของตัวบริษัทหรือว่า ETF หรือว่าเหมืองนะครับที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ตอนนี้กำลังเริ่มบวกกันขึ้นมาประมาณสัก 0.82 ถึง 1% เหมือนกับคลิปก่อนเลยไหมคุณไหมใช่ครับเหมือนกับคลิปก่อนเลยเพราะว่าหุ้นพวกนี้มันค่อนข้างที่จะบวกก่อนนะครับพอบวกก่อนปุ๊บหลังจากนั้นครับไม่นานครับประมาณ 12 ชั่วโมงหรือว่าวันนึงเนี่ย Bitcoin ก็จะบวกตามไปอะไรแบบนี้นะซึ่งตอนนี้กำลังบวกแล้วนะก็อาจที่จะเกินนะครับเกิน 72,000 ไปก็ได้อาจที่จะ 73,000 หรือไปเอาทำ all time high ใหม่ก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างจะสวยเนื่องจากว่า MACD ระดับ week ของเขาเนี่ยยังคงอยู่นะคือกำลังเขียวขึ้นมาแท่งแรกครับยังมีแท่งที่ 2 ที่ 3 ตามมาเนี่ยก็อาจที่จะได้เห็นนะระดับ week นะครับแค่ 3 แท่งนี้ก็น่าจะไปถึงแสนได้ไหมหรือ 80,000 หรือ 90,000 ประมาณนั้นนะ ทีนี้เราก็มาดูนักวิเคราะห์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับคุณมาเชลนะครับ เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยใกล้ที่จะทำ all time high ใหม่แล้วนะหลังราคาของมันเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาประมาณสัก 68,000 ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะและเขาเนี่ยก็เชื่อมั่นว่านะครับถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นไปทำ all time high ใหม่ได้ประมาณสัก 74,000 ในไม่กี่วันเนี้ยก็อาจจะทำให้เนี่ยเราได้เห็นปริมาณการซื้อที่มันหลั่งไหลเข้ามาเนาะเหมือนกับถ้าเกิดว่าตอนนี้ราคา Bitcoin มันต่ำๆอยู่คือมันเท่านี้คนอาจที่ยังไม่เข้ามาแต่พอแบบมันขึ้นไปปุ๊บข่าวออกครึกโครมปุ๊บคนจะเริ่มเข้ามาและอาจจังหวะนั้นนะครับอาจจะเป็นอะไรที่หนุนทำให้มันสูงขึ้นไปอีกก็ได้หรือจะ dump ก็ได้เนื่องจากว่าพอมีเงินไหลเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นการดันแต่อาจจะเป็นโอกาสให้วาฬหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเท dump ลงมาใส่เหล่านั้นก็ได้เนาะอันนี้ก็ต้องระวังกันนะครับแล้วคุณมาเชลนะครับก็ยังบอกอีกว่านะครับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางของยุโรปเนาะหรือว่าตัว ECB เมื่อไม่นานมานี้นะครับอาจจะเป็นตัวเร่งทำให้ Bitcoin เนี่ยมันขยับขึ้นไปอีกนะหรือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็ได้เนาะแต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงแค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับเขาก็ยังพูดอีกว่านอกจากนี้นะเขาก็แนะนำนะ เหรียญตัวหนึ่งนะที่มันจะทำได้ดีกว่า Bitcoin ในเดือนหน้านั้นก็คือ Ethereum เนาะเพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเดือนหน้ามันเป็นไปได้ดีเนี่ย Ethereum มันจะทำอัตราผลตอบแทนได้ดีนะครับแล้วก็ Ethereum เนี่ยจะทำอัตราผลตอบแทนนะของพันธบัตรรัฐบาลได้ดีด้วยนะซึ่งนะครับโดยกำหนดแล้วเนี่ยเฟดจะมีการประชุมในการจัดประชุมครั้งถัดไปเนี่ยประมาณสักวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 เนี่ยพฤศจิกายนครับก็จะมาประมาณสักช่วงเลือกตั้งเนาะหลังเลือกตั้งเสร็จอะไรประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัว Flow ETF เนี่ยของตัว Ethereum นะครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าเดือนหน้าเนาะมันจะทำได้ดีกว่า Bitcoin เราก็ต้องมารอลุ้นมารอดูกันนะว่าเดือนหน้า Ethereum จะทำได้ดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่เขาพูดตามนั้นจริงๆ เราก็ต้องมาคอยจับตาเอาคอยอื่นหรือว่าเหรียญมีมนะอื่นๆนะเพราะว่านะครับการที่ Ethereum ไม่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาเลยนะครับมีแต่ไหลออกล่าสุดไหลเข้ามาที่ประมาณ1ล้านดอลลาร์เนาะเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่ามันไหลเข้ามาจริงถึงหลักร้อยล้านหรือว่าทำได้ดีกว่า Bitcoin เชื่อเลยครับว่าเอาคอยที่เรารออยู่ณตอนนี้อาจจะเป็นตาของเขาแล้วหรือเปล่านะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ